อันนี้เป็นโมเดลเซลล์ของกลุ่มเรานะคะ ไปดูองค์ประกอบของเซลล์พืชกันเลย
Cell wall พบในพืชแต่ไม่พบในสัตว์ ทำหน้าที่ค้ำจุนโครงสร้างและป้องกันการสูญเสียของน้ำ ประกอบด้วยเซลลูโลสและเพคติน Cell membrane หรือเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ห่อหุ้มออร์แกเนลภายใน และเป็นเยื่อเลือกผ่านควบคุมการเข้าออกของสารเข้าสู่เซลล์ ประกอบด้วยฟอสโฟลิพิดและโปรตีนเป็นส่วนมาก
นิวเคลียส จะมีลักษณะค่อนข้างกลม ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ และถ่ายทอดพันธุกรรม
ไรโบโซม ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนและส่งออกโปรตีนภายนอกเซลล์
Endoplasmic Reticulum Endoplasmic Reticulum เนี่ยจะมี 2 ชนิด คือ 1 ชนิดผิวเรียบ โดยชนิดผิวเรียบจะไม่มีไรโบโซมเกาะอยู่ ซึ่งทำหน้าที่ลำเลียงสารพวก RNA โปรตีน และลิพิด และสังเคราะห์พวกสารสเตียรอยด์ต่างๆ ต่อมานะคะเป็นชนิดขรุขระชนิดขรุขระเนี่ยจะมีไรโบโซมเกาะอยู่ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนของไรโบโซมที่เกาะอยู่ และทำหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆ
ไซโทพลาซึม เป็นของเหลวภายในเซลล์ ประกอบด้วยออร์แกเนลและสารประกอบต่างๆ เช่น โปรตีน น้ำตาล และไขมัน
คลอโรพลาสต์พบในพืชแต่ไม่พบในสัตว์ มีสีเขียวเพราะมีพลาสติดที่ทำหน้าที่ช่วยในการสังเคราะห์แสง
แวคิโอล มีลักษณะเป็นถุงใหญ่ ทำหน้าที่กักเก็บน้ำ ของเหลว สารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ เช่น น้ำตาล แทนนิน กรดอินทรีย์
ไมโตคอนเดรีย มีขนาดใหญ่รูปร่างยาว กลมรี ทำหน้าที่หายใจระดับเซลล์ มีกระบวนการเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสเป็น ATP ซึ่งนำไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆ
กอลจิบอดี้มีลักษณะเป็นถุงแบนราบวางซ้อนกัน ทำหน้าที่เก็บสะสมสารที่เซลล์สร้างขึ้น และปล่อยออก ส่วนใหญ่เป็นสารโปรตีน